สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเขาสู่ช่องครูใหม่สายทุ่งและก็ช่องอีสานอินดี้นะครับ วันนี้แดดลมล้มตก วันนี้เป็นวันหยุดพอดีนะครับ ตรงแล้วก็มีฝนตกด้วย นะครับหลังจากที่ฝนตกแล้วนะครับผมก็ได้พาพี่น้องมาเบิง ไอ้สวนมอนนะครับ แปลงปลูกมอน ครับที่ กับผมนะครับได้ปลูกไว้ แล้วก็ได้ ตัดแต่งกิ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ครับพี่น้องเห็นอยู่ข้างด้านหน้านี่ก็คือ ตัดแต่งกิ่งเมื่อวันที่ สองพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ มื้อนี้กับวันที่ ห้า มิถุนายนนะครับ ได้สามสิบสามมือนะครับได้สามสิบสามมือ นะครับเป็นแบบพี่น้องสามสิบสามมือ <laughs> ก็คือแป๊บเดียวนะครับพี่น้อง ก็ขณะนี้เก็บได้เลยนะครับเก็บได้แล้วนะครับเก็บได้แล้วซ้ำนี่เก็บได้แล้วพี่น้อง เดือนเดียวเดียวเดือนเดียวนะบ่ถึงเดือนก็เก็บได้แล้วนะครับ ไล่ทะโยดออกมาเลยนะครับม่อน เพิ่งออกจากไข่ใหม่ๆก็ สามารถที่จะเก็บไล่โยดออกมาแล้วครับไล่โยดจะบ่หอด ต้นมับเลยครับพี่น้องจะ คือทอดต้นปุ่มนี่คือม่อนที่ที่สุกนะครับม่อนม่อนที่แก่แล้วนะครับใกล้สุกแล้วครับไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับจากม่อนที่อ่อนไปหาแก่นะครับไล่จากโยดลงมาข้างล่าง นะครับ เพราะว่า แปลงนี้นะครับตัดสองเทือ ตัดสองเทือนะครับ เพราะว่าเอาเหลือไว้ส่วนที่เหลือไว้ก็คือไว้ที่ ไว้ที่นั่น เกียร์มอนอีก หุ่นหนึ่งนะครับอีกหุ่นหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ตัดไปเมื่อวันที่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ นี่พี่น้องนี่นี่นี่แต่ยังมือพี่น้อง ไปเครื่องเดือนแมันบ่ <laughs> นี่เครื่องเดือนขนาดนี้นะครับอาจจะอาจจะความงาม บ่ทอกันนะครับความอาจจะความงามของแต่ละต้นแต่ละตัวอาจจะบ่ทอกัน เพราะว่ามันมีหมอนหน่อยหมอนใหญ่ครับปนกันอยู่นะครับนี่พี่น้อง สิบกว่ามือนี่พี่น้องสิบกว่ามือนี่ นี่ ยาวสิประมาณยี่สิบเซนครับประมาณยี่สิบเซนนะครับยาวมาบาง บางไงบางต้นบางกิ่งก็สิอยู่ ประมาณฟุตหนึ่งนะครับอาจจะบ่ทอกัน ครับ ขึ้นอยู่กับตอขึ้นอยู่กับน้ำนะครับ แต่ตั้งแต่ ตัดมานี่นะครับฝนเพิ่งตกมานี่แหละพี่น้อง ก็เลยเห็นให้ ความ งอก ของแตกกิ่งนี่ขึ้นมานี่ อาจจะซาไปแน่ นะครับแต่กะ ก็อาจจะบ่ซาหลายนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวเดือนหนึ่งเดี๋ยวก็สิงามขึ้นมา ซ้ำที่ผมได้ ให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่นะครับนี่นี่ เดือนหนึ่งอาจจะบ่ทอกันคือคือกันนะครับกับ <laughs> ไอ้หมูที่ตัดไปหลังๆนะครับมาเบิ่งพี่น้องนี่ เดือนหนึ่งนะครับผมหัวผม นี่นะครับ นี่ครับแต่ละต้นพี่น้อง ยาวประมาณ เกือบเมตรหนึ่งนะครับนะอยู่ประมาณแปดสิบเซน นี่ครับเดือนเดือนหนึ่งนะครับนี่ ครับบาง บางกิ่งก็สิประมาณเมตรหนึ่งนะครับเมตรหนึ่งลงมาตั้งแต่เมตรหนึ่งลงมานะครับนี่ นะครับความงามอาจจะบ่เสมอกันดี ครับถือว่าเก็บไปแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวม่อนก็ลงมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวม่อนก็มาแล้วนะครับ เอาปุ๊บก็จะ เก็บละลายไปเลยนะครับพี่น้อง ม่อนก็ที่อายุยี่สิบกว่ามือจะเพิ่มไปอีกเป็น สองเดือน สองเดือนนี่มิดหัวเลยครับ ครับเพิ่นก็ไป แปลงติดกันเพิ่นก็ เริ่มตัดไปแล้วนะครับตัดทิ้งเลยนะครับบ่เก็บนี่พี่น้อง ตัดทิ้งเลย เพราะว่าเพิ่นตัดบ่บ่พร้อมกันนะครับบ่พร้อมกัน บางเจ้านี่เลยปีมาแล้วครับเลยปีหนึ่งมาแล้ว หันถ้าตัดพร้อมกันปุ๊บนี่เลยพี่น้องเลยเห็น ยาวเป็นกิโลเลยครับ <laughs> หลายนะครับหลายพื้นที่หลายสิบไร่นะครับที่นี่ ครับก็เลย แปลงนี้เป็นแปลงไอ้ ปลูกม้อนนะครับปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับของกลุ่มแม่บ้าน ในตำบลสะพัง อำเภอ อำเภอบ้านแทนจังหวัดชัยภูมิเขานี่นะครับนี่นะครับ ถือว่าเป็น อีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ทาง หมู่บ้านนะครับให้โอกาส ลูกบ้านนะครับ ได้มีที่ดินทำมาหากิน ในพื้นที่สาธารณะ ของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ เราก็มีหลายๆหมู่บ้านอีกเช่นเดียวกันนะครับที่ มีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับปลูกหม่อนเลี้ยง ปลูกม่อนนะครับ หลายหมู่บ้านด้วยกันครับในในไอ อำเภอบ้านแทนเฮาเนี่ยครับ หลายหมู่บ้านคือกันนะครับที่เพิ่นมีที่สาธารณะ ที่ให้ลูกบ้านนะครับได้มีโอกาสได้สร้างอาชีพ เสริม กับรองจากอาชีพหลักอาจจะเป็นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ว่ากันไป นะครับมีรายได้ตลอดปีนะครับ มีทั้งระบบน้ำหยดนะครับให้ครบเบิดนี้เลยนะครับให้ครบ ทุกแปลงนะครับได้ใส่น้ำ หยดด้วยพลังงาน แสงอาทิตย์นะครับตามที่ผมเคย ได้อัพคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เมื่อ ต้นต้นปีนี้นะครับต้นต้นปีนี้นะครับได้อัพคลิปไปแล้วพี่น้องได้รับชมกันไปแล้ว ครับก็ถือโอกาสได้มา <laughs> เบ้าพี่น้องได้รับฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นี่นี่นะครับ ช่วงนี้อาจจะภารกิจหลายแน่นะครับก็เลย ว่าได้ ลงมานะครับ นะ พี่น้องได้รับชม ในการทำการเกษตรของกระผมนะครับครูใหม่สายทุ่ง ครับ อันนี้จากนี้แล้วผมก็จะลงไปเฮ็ดอ้อยนะครับอ้อยอยู่พัดแปลงถัดไปนะครับหุ่นฝากจากน่านไปนะครับ พาไหลไปนะครับ มีทั้งบักฮุ้งนะครับมะละกอนะครับ หลายหลายพันนะครับไม่รู้ว่าอย่างนี้ <laughs> ที่เน้นๆอาจจะเป็นฮอลแลนด์นะครับที่นี่นี่ นะครับให้พี่น้องได้ รับชมกันนะครับ เหตุผลเป็นประการใดแล้วผมจะรายงานให้พี่น้องได้รับ ฟังอีกเทื่อหนึ่ง นี่นะครับ นี่น่าจะอยู่ประมาณสองเดือน ท่วมหัวครับพี่น้องท่วมหัวแล้ว เกือบสองเมตรครับ พี่น้อง ใบใหญ่นะครับเนี่ย ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกพี่น้อง ครับใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับ บาง กิ่งนะครับ สองฝ่ามือพี่น้อง <laughs> อยู่สวรรค์แหนงเนาะ ที่สมัยเก่าพี่น้อง หมอนแหนง โอ้ยเก็บ ปักหลายชั่วโมงก็ได้น้อยเดียวพี่น้อง นี่คือหมอนแหนง <laughs> นี่พี่น้องหมอนแหนง <laughs> ที่เราพี่น้องได้กินหมอนแหนงเสียแล้วนะ โอ้ยเรียนมาแตะเสาอยู่ว่าสี่ห้าโมงกับบ่ได้ข้อหาบ นี่ นั่นหลาย หรือว่าวิทยาการหรือว่าความรู้ที่บ่ คือจังทุกมื้อนี้ก็บ่จักพี่น้อง บ่ตัดจักเทื่อ <laughs> หรือว่ามันหรือว่า มันเป็นพันธุ์นั้นก็บ่จักจำบ่ได้พี่น้อง มีแต่เก็บเก็บอย่างเดียว ครับก็ฝากพี่น้องไว้นะครับเด้อนะครับฝากไป ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับทั้งช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ สำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบายพี่น้องพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ